ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาชีพ ถ้าท่านอยากจะมีอาชีพท่านลองดูว่าอันนี้ถ้าแถวบ้านท่านนะจะเป็นอาชีพได้หรือเปล่าเพราะสุภาพสตรีที่จะมาร่วมรายการในวันนี้ได้ทำเป็นอาชีพร้านของเธอชื่อร้านซุปหน่อไม้ไฮโซ
ครับ
ครับ
อยู่ตรงหน้าธนาคารกรุงเทพสาขาสุริวงศ์นะครับ
ครับ
ร้านนี้ก็ขายเล็กๆน้อยๆวันหนึ่งก็100
ครับ
กว่าโล
โอ้
หน่อไม้เนี่ย
หน่อไม้เหรอฮะ
100 กว่าโลครับหน่อไม้
แกขุดกันหมดป่ายังครับ
เดี๋ยวยังไม่หมดฮะแกขุดแหลกเลยฮะ
<laughs>
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นขาย100 กว่าโลไม่พอนะครับเวลาที่ขาย100 กว่าโลใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง
ว้าวกินหรือทิ้งฮะ
จริงเหรอ คนขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนั้นประธานโทษขายหรือเททิ้งครับผม
คือ ขายครับมันอร่อยจริงๆและร้านนี้เนี่ยสูตรของเขาวิธีการทำของเขาท่านดูท่านทำได้จริงๆแต่ท่านจะมีใจแบบเขาไหมใส่ใจอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าและทำจริงอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าถ้าทำท่านอาจจะอยู่ตรงไหนก็ตาม เล็กๆไม่ต้องหม้อใหญ่อย่างเขาไม่ต้อง100 โลท่านขายได้แน่นอนแล้วมันจะดึงดูดลูกค้ามาหาท่านว่าท่านทำอาหารอร่อยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณนันทนาลือชัยสาครับ
ครับ
ร้านซุปหน่อไม้ไฮโซครับเราอยู่หน้าธนาคารเลยใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ อะไรครับ เออ
ใช่ค่ะ หน้าธนาคารกรุงเทพสาขาสุรวงศ์ค่ะ
สาขาสุขายมากี่ปีแล้วคะหนู
ครับ
ประมาณ 8 ปีค่ะ
8 ปีหนูได้สูตรมาจากใครอ่ะ
8ปี
อ๋อ ก็ลองผิดลองถูกดูค่ะ
เนี่ยเก่งนะหนูเป็นคนจังหวัดอะไร
ครับ
หนูเป็นคนอีสานดั้งเดิมค่ะ
อยู่จังหวัดอะไร
จังหวัด
อยู่
คะท่าน
อย่างครับ
จังหวัดหนองคายค่ะ
อยู่หนองคายครับ
หนองคายบ่
อ๋ออยู่หนองคาย
ค่ะ
อำเภออย่างครับ
อำเภอพลพิสัยค่ะ
อ๋อพลพิสัย
อ่า
โอ้ดีอยู่พลพิสัย
ครับเฮ้ย ใช่
ค่ะ
แมนบอเฮาอยู่อำเภอใจฮะ
เออ
ตอนที่ผมไปเจอผมก็ไปเจอมาจากต้นกล้วยตานีอะ
ใช่
พอดูเด่นหูไว้ผมยาวนะฮะแล้วก็อย่างนี้แล้วเฉยนะนิ่งสวัสดีค่ะ
แก นะ เออ
เป็นบุคลิกของเขาครับ
อ๋อเป็นบุคลิกเหรอไม่ใช่กลางคืนน่ากลัว
ไม่บุคลิกนะ
ไม่ใช่
นะ
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะเรามาดูเลยนะว่าเขาทำกันอย่างไรดูพร้อมๆกันเลยครับนี่คือภาพของเธอที่
น่ากลัว มา
นี่คือ
ร้าน
นี่คืออุปกรณ์ทุกอย่างที่พร้อมทำซุปหน่อไม้ค่ะ
ครับผม เราเริ่มต้นนะฮะท่านผู้ชม
จากนำหน่อไม้สดค่ะนำมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ประมาณ 3 ท่อน
ครับ
ครับ
หน่อไม้มาหั่น3ท่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอามาจัดเรียง
ค่ะ พอหั่นเสร็จก็เรียงเข้าหม้อนะคะ เพราะ
ต้องเรียงเข้าหม้ออย่างนี้ก่อนแล้วค่อย
ค่ะเทน้ำลงไปไม่งั้นหน่อไม้จะลอยค่ะ
ครับถ้าเกิดเทน้ำก่อนแล้วเอาหน่อไม้ยัดเอาไม่ได้มันลอยต้มนานเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ
ต้ม1 ชั่วโมง
ค่ะ
โอ้โห
ครับผม
พอได้หน่อไม้เสร็จแล้วก็เอามาแช่พักน้ำไว้
เอามาแช่พักน้ำไว้
ค่ะ ต้องต้มทั้งเปลือกนะคะ เพราะถ้าปอกเปลือกแล้วต้มจะทำให้หน่อไม้เป็นสีดำไม่เหลืองน่ารับประทานค่ะ
นี่
อ๋อเคล็ดลับ
เห็นไหมฮะเขามีเคล็ดลับนะครับ
เสร็จแล้วปอกเปลือกเสร็จก็นำมาต้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อต้มอีกเหรอฮะ
ค่ะ เพื่อให้หน่อไม้นิ่มอ่อน พร้อมที่จะขูดได้ค่ะ
แล้วคราวนี้ต้มนานไหม
ประมาณ 40 นาทีค่ะ
40 นาที
โอ้
แล้วมันจะนิ่มพร้อมที่จะขูดได้
นิ่ม ค่ะ
ครับ
แบ่งหน่อไม้เป็น2ส่วน ส่วนแรกคือส่วนปลายค่ะ ผ่าครึ่งเพื่อให้ได้หน่อไม้ที่กรอบและอันนี้ส่วนกลางนี่เอาไว้ขูดเป็นเส้นๆค่ะ
อ๋อส่วนนี้ก็เอามาขูดเป็นเส้นเราถึงจะเห็นเป็นสอง
อ๋อผสมกัน
ค่ะ
อย่างเสมอนี่คือใบย่านางสดเลือกใบแบบไหนครับ
ค่ะ ย่านางสดค่ะเอามาปั่น ช่วงใบที่อ่อนๆค่ะไม่ใบแก่มากนะ
อย่าเอาใบแก่
ค่ะถ้าใบแก่จะทำให้ น้ำย่านางเหม็นเขียวค่ะและเป็นเมือกค่ะ
อ๋อ
ไม่น่ารับประทานค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเลือกใบอ่อนๆแล้วมาปั่นเสร็จแล้ว
ค่ะ นำไปต้มค่ะ
เอาน้ำใบย่านางไปต้ม
ไปต้มใส่หน่อไม้ที่เราขูดลงไปในหม้อค่ะ
อ๋อ
ตามด้วย
ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ
ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย
ค่ะเพราะว่าเราจะได้ความหวานของหน่อไม้อยู่แล้วต้มประมาณสัก45นาทีค่ะ
ครับ อีก 45นาที
โอ้โห
ตอนที่ต้มนี่นะคะมันจะมีฟองขึ้นมาคอยตักฟองออกเพราะจะ
นะครับ มันตักฟองออก
ค่ะจะทำให้น้ำหน่อไม้ใสเขียวน่ารับประทานค่ะ
อ๋
ไม่ดำ
อ๋อ
อนี่จาก45นาทีไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นี่อะไร
ค่ะ ค่ะ นี่ทำวิธีทำข้าวคั่วค่ะใช้ข้าวเหนียวกับข้าวสวยปริมาณเท่ากันค่ะแล้วก็ใส่สมุนไพรลงไปข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ
อ๋อ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เพื่อเพิ่มให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ จะทำให้แบบ ข้าวคั่วเวลาเราไปยำมันจะ หอมขึ้นหอมค่ะหอมสมุนไพรค่ะ
หอม นี่คั่วจน
นี่
โอ้ยเหลือง
เป็นอย่างนี้เวลา
ค่ะ
ทองเลย
คั่วมันระวังอย่าไหม้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าไหม้มันจะขม
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเมื่อคั่วเสร็จเอามาปั่นนะฮะ
เอามาปั่นค่ะ ปั่นทั้งสมุนไพรด้วยนะคะปั่นทั้ง
อ๋อปั่นทั้งสมุนไพรไปเลย
ค่ะ
หยิบติดไปหมดเลยครับ
ครับ ครับและนี่
คือวิธีทำพริกค่ะคั่วพริกให้กรอบค่ะ
ครับ นี่
อ่า
คั่วพริกกับไฟนะครับให้กรอบเลย
ค่ะ เสร็จแล้วนำมาปั่น
โอ
ให้ละเอียดเลยนะคะเพราะถ้าเป็นเม็ดแล้วเวลายำมันจะไม่เข้าเนื้อค่ะ
้
อ๋อเอาให้ละเอียดอย่าง
อ๋อ
ค่ะ
นี้เลย
ค่ะ
นี่ละยำแล้วใส่อะไรบ้างใส่พริก
ค่ะใส่พริกข้าวคั่วมะนาวสัดส่วนต้องเท่ากันนะคะถ้ามะนาว2ช้อนน้ำปลาต้อง2ช้อนค่ะรสชาติจะกลมกล่อมพอดีเลย
อ๋อพริกข้าวคั่วมะนาว
ค่ะ
อืม
แล้วก็น้ำปลาให้เท่ากันหมดเลย
ค่ะ
อะไรกี่ช้อนก็เท่านั้นเลย
ใช่ค่ะ
นี่
มันจะไม่เปรี้ยวเกินไปแล้วก็ไม่เค็มเกินไปค่ะ
ครับผมเสร็จแล้วถึงเอา
หน่อไม้ลงไปคลุกทีหลังค่ะ
หน่อไม้ลงไปคลุกทีหลัง
มันจะได้เข้าเนื้อกัน
ครับ
ค่ะคลุกจนเข้ากันเสร็จแล้ว
อืม
ค่ะเราถึงจะโรย พริกโรยผักโรยอะค่ะ
ครับ
มีต้นหอมกับผักชีฝรั่งค่ะ
ต้นหอมกับผักชีฝรั่งอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะผักชีฝรั่งมันไม่มีแล้วมันคนละรสเลยนะ
ค่ะ โรย ค่ะ
ต้นหอมอีกอย่าง
โรยครั้งสุดท้ายเพื่อที่จะให้ผักมันช้ำอะค่ะ
อ๋อไม่ให้มันช้ำ
ค่ะ
ให้มันอยู่อย่างนี้ตลอดก็เป็นอันเสร็จสิ้น
ค่ะแล้วก็โรยสะระแหน่
ซุป หน่อไม้ครับ แล้วก็สะระแหน่วางบน
ใช่ค่ะ
นะฮะ มันโทษทีนะระหว่างที่เธอพูดไปอ่ะผมเสียอาการมากเสียจริตเสียจริต
ทำไมฮะ เมื่อน้ำลายไหลไม่ต้องหรอกครับผมก็ไหลเข้าปาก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 เลย
น้ำลายไหลฮะ เสียจริตฮะเสียจริต
คืออย่าว่าแต่พวกพี่เลยครับ
ฮะ
<laughs> อ่า
ผมเนี่ยรอเลยว่า
เดี๋ยวรอเดี๋ยวก่อน
แบ่งหน่อไม้สองส่วนเนี่ยจะลองสักคู่เลย
และเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ครับ
นิดนึงก่อนคือความที่เธอละเอียดนะครับหน่อไม้ทั้งหมดเนี่ยเธอซื้อจาก
ลำปางค่ะ
ลำปางโอ้เขาซื้อ
อำเภอเกาะคาค่ะ
เฉพาะร้านเขานะเขาเอาแต่ลำปางจากเกาะคาเท่านั้นเพราะว่ามันคุยกันรู้เรื่อง
ครับ
เวลาที่เขาได้หน่อไม้มาเขาได้ยอดจริงๆเห็นไหมฮะ
ก็จะได้ในคุณภาพ
ครับ
เขาคือมันไม่ใช่ว่ามาจนถึงยาวเท่านี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็หน่อใหญ่เท่านี้ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
อันนี้หน่อ ไม้
ค่ะ
ซุป
รวกเขาเรียกหน่อไม้รวก
น้อยลวกค่ะ
ใช่
ครับ
คัดพิเศษ
ซุปหน่อไม้ต้องใช้หน่อไม้ลวกทำ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เวลาเขาตัดมาเห็นว่าอย่างเงี้ยพอเวลาที่เขาทำจริงๆเขาถึงได้2ท่อนใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็พอดีใส่หม้อ
ใช่ไหมฮะ ตัดนี้ทิ้งตัดนี้ทิ้งแล้วตัดตรงกลางก็เป็น2
ใช่
นี่ฮะ
ท่อนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการเขาคัดหน่อไม้ก่อนนะฮะ
ครับ
และที่สำคัญที่เขาบอกแล้วว่าเวลาต้มเนี่ยท่านต้องอย่าลัดขั้นตอน
ครับ
ท่านต้องเอาไปต้มทั้งเปลือกก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ
นาน
ประมาณ1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงก่อนหลังจากนั้นแกะเปลือกเสร็จเรียบร้อยก็เอามาต้มอีก
ค่ะ
ก็อีก
ที อีก
40 นาที
45
40 นาที
40 นาที
40 นาที
ครับ
นะฮะ นั่นเป็นขั้นตอนของเขาลัดไม่ได้อย่าไปลัดขั้นตอนเด็ดขาดใบย่านางเหมือนกันเวลาที่เลือกใบย่านางให้เลือกใบย่านาง
ครับ
อ่อน
อ่อน
ค่ะ ตรงยอดๆถ้าเอาใบย่านางแก่นะคะ
นี่ใช่ไหมฮะใบยะนาง
นี่
ไม่ใช่ค่ะ
บ้านเนี่ยย่านาง
โอ้
ฮะ
อันนั้นไม่ใช่ย่านาง
ท่านผู้ชมครับผมจะไล่ออกหลายทีแล้วนะครับ
ย่าคุณอ๋อ นี่ถ้ามันอ่อนมันจะ
แต่ว่าที่ไล่ออกไม่ได้บอกนิดนึงครับผมกู้เงินเข้ามาทำงาน
ครับ
ค่ะ
นี่อ่อน
ย่าอ่อน ใบยะนางอ่อน
ค่ะ
นะ
ๆเนี่ย
ถ้าแก่เป็นไงฮะ
ถ้าแก่มันจะเข้มกว่านี้เวลาปั่น
แข็ง
แล้วจะเหนียว
เหนียวเหนียวแล้วก็เหม็นเขียวด้วยค่ะ
แล้วก็น้ำใบยะนางมันเหม็นเขียว
ครับ
น้ำมันจะเหม็นเขียวและที่สำคัญสุดพอเอามาแช่หน่อไม้หน่อไม้มันจะ
เป็นเมือก
ดำ
กระดำกระด่าง
อ๋อ
เป็นเมือก
อ่ะ
เป็น
ค่ะ
ไม่น่ารับประทาน
เมือกด้วยไม่ชอบอู้นี่คุณรู้เรื่องเป็นเมือกนะเนี่ย
ค่ะ
รู้ครับ
ฮะ
แล้วครับ
เพราะว่าถ้าใบยะนางแก่เนี่ยมันจะแข็ง
แล้วมันมียางด้วยค่ะ
มันจะมียางเป็นเมือกอะครับมันไม่อร่อย
โอ้ยอย่างนี้ถ้า
เด็ดมาก
ใบยะนางมียางได้อย่างนี้เราก็เวลาไปไหนมาไหนเราก็ขับไปได้เลยดิครับผมมันมียาง
มาดูตรงข้าวคั่วดีกว่าครับ ข้าวคั่วไม่มียางครับผม
ข้าวคั่วที่ว่าข้าวคั่วนี่ต้องใช้ข้าว
หนูจะบอกให้หนูจะ
สองอย่าง
ค่ะ
คือ
ข้าวเหนียว
ข้าวหอมมะลิกับข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวหอมมะลิกับข้าวเหนียวในสัดส่วนปริมาณ
ข้าวเท่า
เท่ากัน
เท่ากัน
หนูขออนุญาต
ครับ
ได้
ปกติอ่ะคุณอาเอามือมาเอามือมา
ครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ต้องร้องเหรอ
ข้าวไม่ได้เสก
คุณอาเคี้ยวลองเคี้ยว
เฮ้ยบ้ากินได้เหรอ
บ้าไม่ได้ไม่ได้
จริงๆอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่แข็งแล้วแบบมันหอมขนาด
ไม่ใช่ผมก็จะพูดให้ฟังว่าโยนอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ
นี่มันต้องทอนโทษนะครับท่านผู้ชม
มันกรอบ
มันกรอบ
คือ
มันเหรอมันคั่วมาแล้วไง
พี่นวัดลอง
มันกรอบมันกรอบมันกรอบจริงกรอบจริง
เออ
มันกรอบจริง
คั่วอย่าให้ดำนะคะเพราะไม่งั้นเวลาปั่นแล้วมันจะขมค่ะ
ใช่
อ๋อมันมีกลิ่นไอ้
ใช่
มันหอมอ่ะ
กลิ่นสมุนไพรค่ะ
สมุนไพร
ใช่
มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด
กลิ่นสมุนไพรมาเลยครับ
แล้วเสร็จเวลาเขาปั่นเขาปั่นพร้อมสมุนไพรไปเลยนอกนั้นผมไม่เห็นตรงไหนที่ว่า จะวุ่นวายยุ่งยาก
ครับ
ความละเอียดพวกนี้ท่านดูตรงนี้นิดหนึ่งและเธอบอกสูตรชัดเจนไม่วุ่นวายเราจะเริ่มต้นกันเลยครับ
ครับผมเคยดูรายการใช่ไหมฮะ
เคยค่ะดูประจำค่ะ
ยืนด้านนู้นเลยครับ
เฮ้ยคุณพบกับแขกผมดีๆหน่อยได้
เขาแขก
ก็ไม่เพราะเราต้องความที่นี่ไงเพราะความที่นี่ไง
ป่าวะ เฮ้ย เอ้ยคุณอะไรเนี่ยมันไล่
ค่ะ
น้ำลายเต็มท้องแล้วฮะ
อ๋อน้ำลายเต็มท้องนะครับ
แย่แล้วครับไหลปัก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 เลยฮะ อ่ะเร็ว
ท่านผู้ชม มันเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะซึ่งเวลาที่เราไปกินอาหารอีสานนะ
ครับ
กินอะไรลาบส้มตำนะ
ต้องสั่งต้นไม้
ถ้าไม่มีซุปหน่อไม้อร่อยอร่อยมันใจเสียนะ
คือ มันจะเป็นอาหารของผู้หญิง ซุปหน่อไม้เอ้ยอะไรเงี้ยอะไรเย็นๆอ่ะยำวุ้นเส้นอะไรเงี้ยเพราะมันลดความน้ำหนักได้
แนะนำนะ
เป็นยังไงกับอาจารย์ณวัฒน์ครับ
เวลารับประทาน ซุปหน่อไม้สูตรนี้อย่ารีบกลืน
ใช่
เพราะว่ารสชาติอ่ะมันจะได้หลายๆอย่างรสชาติมันเยอะจนขนลุกเลยนะเพราะว่าเวลาเรากินแล้วรู้สึกมันจะแบบเดี๋ยวเปรี้ยวเดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวหอมเดี๋ยวมีเค็มๆ
ค่ะ
ถ้าเรารีบกลืนมันจะรวมๆไม่รู้เรื่อง
คุณณวัฒน์คุณอธิบายอันนี้ได้เด็ด
ค่อยๆจริง
เจ๋งเจ๋ง
จริงๆครับ
สุดๆเขาพูดถูกทุกอย่างเลยครับ
จริงๆ
อย่ารีบกลืน
คืออย่าเพิ่งรีบกลืนวิธีนี้นะฮะ
คือมันได้ทุกรสเลยอ่ะ
เนี่ยมาแล้ว
ของเขาได้ทุกรสจริงๆของเขาได้อารมณ์นั้นจริงๆนั้นอยู่ที่ท่านแล้วล่ะว่าท่านคิดว่าอันนี้จะเป็นอาชีพของท่านได้หรือเปล่าคุณนันทนาเชิญทางด้านนี้เลยครับ
มา
ค่ะ
ไปเถอะไปนู้น
กลับมา
วันนี้ต้องขอขอบคุณร้านซุปหน่อไม้ไฮโซท่านผู้ชมจะเห็นว่าทำไมเขาไฮโซนะฮะเพราะว่าเครื่องเขาที่เขาใช้ทำอย่างนี้หมดเพราะถ้าเกิดถ้าเป็นบ้านผมก็ กระป๋องอลูมิเนียมกระป๋องอลูมิเนียมอะฮะผมก็ใช้อย่างนั้นนะฮะขอขอบคุณร้านซุปหน่อไม้ไฮโซขอขอบคุณคุณนันทนาขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดวันนี้คงจะต้องลาไปก่อนอร่อยมากไหมน้อง
รวมๆกันไป อร่อยอร่อยอร่อย
เลย น้องไปปลูกหน่อไม้ให้พี่หน่อยได้ป่ะ
อร่อย
อะไรฮะ
น้องไปปลูกหน่อไม้ให้พี่หน่อยได้ไหม
หน่อไม้
พี่จะสั่งหน่อไม้จากน้องไงน้องไปปลูก
อ๋อได้
อันนี้ถ้าแก่แล้วมันจะ
นี่
ให้ปลูกเยอะไหมครับ
เยอะเลยสัก200 ไร่
โอ้ได้
ได้ไหมได้ไหม
แล้ว
น้องไปทางด้านนู้นก่อนเลยไง
นะ
น้องไปก่อนเลยไปรอพี่ตรงนู้นเดี๋ยวพี่ตามไป
ไม่ใช่ เข้าใจแต่ว่าเรื่องคือการลงทุนมันต้องคุยกันให้จบก่อน
ใช่น้องไปทาง
น้อง
ไม่
ด้านนู้นนั่นแหละ
ให้หนูปลูก 200 ไร่แล้วพี่รับซื้อผมวันกิโลครับ
เอาไป
2 โล ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขายอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้เด็กสมัยใหม่แกะปูไม่เป็นนะฮะไม่ได้พูดเล่นแต่
ครับ
ใช่
ว่าปูที่จะสอนวันนี้เป็นปูม้า
เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาเหมือนกับเส้นผมบังเลยจริงๆมันง่ายหรือ
ใช่ เวลาเด็ดเห็นไหมฮะเด็ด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 เดี๋ยวพอเวลาได้มาปุ๊บเวลาจิ้มอร่อย
เดี๋ยวจิ้มให้จิ้มให้จิ้มให้
อร่อยมาก
ต้มข่าปลาสลิดใบมะขามอ่อนครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นเมนูที่ง่ายมากๆ
ครับ
ต้มข่าไก่
ต้มข่า
เด็ดมาก
ตายแล้วนี่ติดช้อนมาแน่นเอียดเลยอะ
ตายแล้ว